นำเสนอเรื่องโรคติดต่อทางเพศ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คือ กลุ่มของโรคที่สามารถแพร่จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์ เช่น ทางช่องคลอด ทางปาก หรือทางทวารหนัก รวมทั้งอาจแพร่ผ่านเลือดหรือการสัมผัสสารคัดหลั่ง สาเหตุของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีหลายอย่าง โดยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ตามชนิดของเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรค ดังนี้ หนึ่ง เชื้อแบคทีเรีย ทำให้เกิดโรค เช่น หนองในแท้ หนองในเทียม ซิฟิลิส ติดต่อโดยการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ไม่สวมถุงยางอนามัย เชื้อไวรัส ทำให้เกิดโรค เช่น เอชไอวี เริมที่อวัยวะเพศ ไวรัสตับอักเสบบี หูดหงอนไก่ เชื้อไวรัสบางชนิดไม่มีทางรักษาหาย เช่น เอชไอวี เอชไอพี บางสายพันธุ์ สาม เชื้อรา ทำให้เกิดอาการคัน ตกขาวผิดปกติ เช่น เชื้อราแคนดิดา สามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือการใช้ของร่วมกันที่ไม่สะอาด สี่ โปรโตซัวหรือพยาธิ เช่น ทริโคโมแนส ทำให้เกิดตกขาวผิดปกติ แสบ คัน
ตัวอย่างโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบบ่อย หนึ่ง เอชไอวี หรือเอดส์ เกิดจากเชื้อไวรัสเอชไอวีที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน ติดต่อผ่านเลือด เพศสัมพันธ์ และการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน สอง หนองในแท้ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการ ปัสสาวะแสบขัด มีหนองจากอวัยวะเพศ หนองในเทียม เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการคล้ายหนองในแท้ แต่อาจไม่แสดงอาการ
สี่ ซิฟิลิส เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีหลายระยะ เริ่มจากแผลริมแข็งจนถึงระยะลุกลามไปทั่วร่างกาย
ห้า เริมที่อวัยวะเพศ เกิดจากเชื้อไวรัสเอชเอสวี มีตุ่มน้ำใส เจ็บแสบ เป็น ๆ หาย ๆ หก หูดหงอนไก่ เกิดจากเชื้อเอชพีวี เป็นตุ่มนูนหรือคล้ายหงอนไก่ที่อวัยวะเพศหรือรอบทวารหนัก
เจ็ด ไวรัสตับอักเสบบี ติดต่อผ่านเพศสัมพันธ์ เลือด และของเหลวในร่างกาย อาจทำให้ตับอักเสบเรื้อรังและเป็นมะเร็งตับได้ แปด โรคเอดส์ ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน ไม่แสดงอาการในช่วงแรก แต่หากลุกลามจะทำให้เสี่ยงติดเชื้อง่าย การป้องกัน ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย หรือควรตรวจสุขภาพก่อนมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาฉีดร่วมกัน ฉีดวัคซีนป้องกันบางโรค เช่น เอช พี วี และไวรัสตับอักเสบบี ตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ อาการทั่วไปที่ควรสังเกต คันหรือระคายเคืองบริเวณอวัยวะเพศ แผลหรือตุ่มแปลกๆ มีหนองหรือตกขาวผิดปกติ ปัสสาวะแสบขัด เลือดออกผิดปกติ เจ็บหรือปวดบริเวณขาหนีบ ข้อควรรู้ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ บางโรคไม่มีอาการ แต่ยังสามารถแพร่เชื้อได้ ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ก็สามารถติดเชื้อได้ เช่น การใช้ปาก หญิงตั้งครรภ์ที่ติดโรคอาจถ่ายทอดไปสู่ลูกได้ รู้หรือไม่ ในอดีตโรคติดต่อทางเพศเป็นอย่างไร ในอดีตมีลักษณะและบริบทต่างจากปัจจุบันพอสมควร ทั้งในด้านความรู้ ด้านการรักษา และด้านทัศนคติของสังคม เช่น การรับรู้และความเข้าใจในอดีต ในสมัยโบราณ มนุษย์ยังไม่รู้ว่าโรคพวกนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือปรสิต มักถูกมองว่าเป็นคำสาปหรือโทษทัณฑ์จากพระเจ้า เพราะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่สังคมถือว่าผิดศีลธรรม บางโรคถูกเรียกตามชื่อเมืองหรือประเทศที่เชื่อว่าต้นกำเนิด เช่น โรคฝรั่งเศส ซิฟิลิส หรือโรคโปรตุเกส สอง โรคที่พบบ่อยในอดีต ซิฟิลิส แพร่ระบาดรุนแรงในยุโรปตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบห้า ทำให้เกิดแผลพุพองทั่วร่างกาย ความผิดปกติของสมอง และเสียชีวิตได้ แผลหนองใน มีบันทึกมานานหลายพันปี พบได้ในทุกชนชั้น แผลริมอ่อน และหูดหงอนไก่ มีการพบตั้งแต่สมัยโรมันและกรีกโบราณ สาม วิธีรักษาในสมัยก่อน ก่อนมีการค้นพบยาปฏิชีวนะ ก่อนคริสต์ศตวรรษที่ ยี่สิบ ใช้สารปรอท ทา กิน หรือรมไอ เพื่อรักษาซิฟิลิส แต่มีพิษสูง ใช้สมุนไพร น้ำมัน หรือการตัดเนื้อส่วนที่ติดเชื้อออก การรักษามักเจ็บปวดและอัตราการรอดต่ำ หลังจากการพบเพนิซิลลินในช่วง คอ ศ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โรคแบคทีเรียหลายชนิดถูกควบคุมได้อย่างง่ายขึ้น แหล่งข้อมูลข่าวสารที่สามารถศึกษาโรคติดต่อทางเพศได้
เที่ยวกลางคืนนะคะหญิงสาวคนนี้เหมือนกันเธอก็ไปเที่ยวกลางคืนพอไปปุ๊บเจอ คนคุยถูกใจชวนกันกลับมามีเพศสัมพันธ์แบบ one night stand คุณผู้ชมแต่ปัญหาก็คืออยู่ที่ผู้หญิงคนนี้เธอมีเชื้อ เอช ไอ วีแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะแบบ
ครับ
one night stand กับผู้ชายหลากหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้ถุงยางอนามัยเธอบอกว่าที่เธอทำแบบนี้เพราะว่าเสียใจอกหักก็เลยเหมือนประมาณว่าจะเรียกว่าประชดชีวิตได้ไหมอ่ะ
เออ แก้แค้นหรือว่าเอาคืนแบบเนี้ยเหรอ
เออแต่สุดท้ายผลไปตกอยู่กับคนนั้นๆคนอื่นไปทั่วเลยอ่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีหญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสานออกมาโพสต์นะคะในวันที่สายเกินไปแล้วเพราะว่าเธอบอกว่าตอนนี้เธอคงได้แพร่เชื้อ
เออ ครับ
เอช ไอ วี ให้กับหนุ่มๆไปหลายต่อหลายคนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าช่วงที่กำลังจะขึ้นปีสามเนี่ยเธอบอกว่าเริ่มเที่ยวกลางคืนครั้งแรกก็ช่วงเมษายนที่ผ่านมานี่เองสาเหตุเพราะว่าอกหัก เวลาไปเที่ยวแต่ละคืนเนี่ยก็จะได้ผู้ชายกลับมามีเพศสัมพันธ์กันแบบ one night stand นะคะสิ่งที่เธอเสียใจแล้วก็ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยมีเชื้อ เอช ไอ วี ตั้งแต่กำเนิดแล้วก็สงสารคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเธอแล้วรู้สึกผิดตอนนี้อยากจะหนีไปบวช
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไม่อยากเจอหน้าผู้คนเลยค่ะ ที่กังวลก็คือเป็นห่วงผู้ชายที่เคยมามีเพศสัมพันธ์กับเธอแล้วก็เป็นห่วงครอบครัวของผู้ชายนั้นๆ
อืม
ที่เขามีภรรยาที่เขามีลูกจะพลอยติดเชื้อ เอช ไอ วี ไปด้วย
คือคุณโกรธผู้ชายที่คุณอาจจะเคยอกหักอะไรเงี้ยแล้วอยากอาจจะอยากแก้แค้นผู้ชายแต่คุณอาจจะลืมคิดไปว่าแล้วถ้าผู้ชายคนนั้นมีเชื้อ
อืม
แล้วไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นอีก
อืม
โอ้โหมันเป็นลูกโซ่ไปแบบไม่รู้จบเลยนะ
ถูกต้องผู้โพสต์ไม่ได้ระบุตัวตนว่าเธอเป็นใครแค่มาเล่าเรื่องราวให้คนที่เคยมีความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้กับเธอเนี่ยตรวจสุขภาพด้วย
ครับ
เพราะปัจจุบันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในบ้านเรากลับมาระบาดนะคะไม่ว่าจะเป็น เอช ไอ วี นะซิฟิลิส
ค่ะ
โรคฝีดาษลิงกระทรวงสาธารณสุขย้ำเลยว่าหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าหรือแบบ one night stand เนี่ยค่ะแล้วก็ต้องสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ด้วย โดยประสิทธิภาพของถุงยางอนามัยเนี่ยช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มชายรักชายนะคะแล้วก็ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มคู่รักชายหญิงนอกจากนั้นยังช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยอย่างเช่นโรคเริมโรคตับอักเสบบีโรคหูดหงอนไก่ค่ะโรคหนองในแท้และเทียมโรคซิฟิลิสได้ถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเพิ่งจะเปิดสถิติที่ต้องบอกว่าน่าตกใจเพราะพบว่าเยาวชนไทยอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
ครับ
ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากขึ้นคือทาง กรมควบคุมโรคใช้คำว่าพุ่งเลยนะคะคือมีจำนวนผู้ติดเชื้อ
เออ
เอช ไอ วี รายใหม่ เก้าพัน สองร้อยสามสิบ คน
โอ้
เกือบครึ่งเป็นกลุ่มคนที่อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
โอ้ยอายุ
ครับ
เยาวชนน่ะ
น้อยอยู่เลยอ่ะยังเป็นวัยเรียนอยู่เลยนะต้องพูดอย่างนี้
เออ ๆๆ
อืม
นะ
เนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องของถุงยางอนามัยไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ครับ
นะคะ คือป้องกันไว้ดีกว่าต้องมาแก้ในภายหลัง
เออ
ถูกต้องอย่างที่เคยเขาพูดกันว่าให้ยืดอกพกถุงเนาะ
สมัยนี้ไม่
อืม
ครับ
เออป้องกันได้หลายโรคเลยหรือว่าการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับไม่ใช่เรื่องเฉพาะผู้ชายที่จะพกถุงยางอนามัยเนาะ
นะคะ อืม
ผู้หญิงเนี่ยก็ ก็ทำได้เหมือนกัน
เออนะคะ
หรือถ้าไม่มีก็คือต้องรู้จักที่จะปฏิเสธเลยแหละ
อืม
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ
คือถ้าฝ่ายชายเขาไม่ป้องกัน เราก็ยื่นให้เขาเลยอะ
อา
อืม
เราก็ต้องรู้จักป้องกันเนาะ
เราอยากจะสบายใจอะ ป้องกันตัวเองนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าการใช้ถุงยางอนามัยมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ว่าถ้าคุณติดเชื้อมาแล้ว
เผยเด็ก Gen Z มีทัศนคติทางเพศไม่ผูกมัดคู่นอนทำให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี พุ่งสูงค่ะล่าสุดมีรายงานผู้ป่วยสะสมปี หกแปด กว่า ห้าแสน คนเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนค่ะในที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.ถกปัญหาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในไทยที่กำลังเพิ่มขึ้นผู้ติดเชื้อสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก คนเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คนสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ปลอดภัยและผู้ติดเชื้อหลายคนไม่รู้ตัวว่ามีเชื้อเลขาธิการสปสช.พบค่ะว่าอัตราการใช้ถุงยางอนามัยในกลุ่มเยาวชนลดลงเป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าไม่กล้าซื้อใช้แต่อีกส่วนมาจากทัศนคติทางเพศของคนรุ่นใหม่ที่มองว่า เอช ไอ วี ติดแล้วรักษาได้ต่างจาก Gen Y ที่ถูกปลูกฝังมาว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในสมัยนั้นเป็นโรคร้ายน่าอับอายผู้คน
ส่วนส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าต้องเรียนว่ามีความตื่นตัวในสังคมนะครับ แล้วก็เรามีตัวชุดตรวจ ที่เรียกว่าชุดตรวจ เอช ไอ วี โดยตัวผู้กลุ่มเสี่ยงเองทำให้มีการเข้าถึงการตรวจมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิด เราอย่าเพิ่งไปบอกว่ามันเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเขาเราเจอเราเจอด้วย กับอีกส่วนหนึ่งคือพฤติกรรมหรือค่านิยม ซึ่งเดิมสมัยก่อนอาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะ แต่ตอนนี้อาจจะเข้าสู่วัยรุ่น ซึ่งนี้ก็ต้องมีมาตรการนะครับ โดยเฉพาะถุงยางอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงเป็นมาตรการที่เราเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าความอายอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะครับ ขณะนี้โดยกติกาเราเนี่ยคือเมื่อมีหน่วยมารับถุงยางไปเนี่ยสามารถไปกระจายได้โดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวตนเป็นรายบุคคลก็ได้
วันนี้จึงมีการแจกถุงยางอนามัยให้นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจำนวน สามพัน ชิ้นค่ะพร้อมย้ำว่าไม่ต้องอายหากต้องใช้ถุงยางด้านนายชัยชนะเดชเดโชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขยอมรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนโดยกรมควบคุมโรครายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีจึงเล็งเห็นว่าควรมีการแจกถุงยางอนามัยในสถานศึกษาโดยได้ดำเนินการเรื่องนี้ร่วมกับสถานศึกษาทุกระดับแจกถุงยางอนามัยฟรีพร้อมให้ความรู้เด็กและเยาวชนในการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี เบื้องต้นได้ตีวงพื้นที่เสี่ยงตามเมืองท่องเที่ยวที่มีคนพลุกพล่าน